FM91 Trafficpro เจาะจุดแจม by ตั้มวีรยุทธ์และเจนจิตวิสุทธิ์
สวัสดีคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีคุณจิตวิสุทธิ์ครับ
ครับคุณวรยุทธ์ครับ
มา4 โมงเย็นเป็นเรื่องนะครับ เราก็ไลฟ์เรียบร้อยแล้ว
ครับผมก็พบกันทุกช่องทางเหมือนเดิมนะทั้งทาง
อือฮึ
Facebook YouTube TikTok ทาง X นะหรือ Twitter นะแล้วก็ Instagram นะที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับ
ครับ อืม ครับ
FM91 Trafficpro เว็บข่าวจราจรก็ www.fm91bkk.com ครับผม
เส้นพหลโยธินม
อืมี
ทั้งรถชน มีทั้งอุบัติเหตุรถชนนั่นแหละ มีรถจอดเสีย
ครับ
ตอนนี้อะไร อะไรท่อประปารั่วอีก โอ้โห
<chuckles>
คือฝั่งที่มาจากห้าแยกลาดพร้าวนะครับ มุ่งหน้ามาทางแยกรัชโยธิน
อืม อะฮะ
ไปเสนาไปเกษตรคือติดแล้วติดอีกติดแล้วติดอีกอะไรประมาณนี้อ่ะคุณจิวิสุทธิ์ไล่เรียงหน่อย
อืม อะฮะ ใช่ครับผมแล้วก่อนหน้านั้นมีอุบัติเหตุก็เลยจากด้านหน้าเมเจอร์รัชโยธินไป
ครับ
ไม่เยอะนะครับก่อนขึ้นสะพานข้ามแยกเสนานิคมก็เป็นรถเก๋งชนกับรถกระบะตู้ทึบก็เคลื่อนย้ายไปแล้วนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็อีกหนึ่งมุมก่อนหน้านั้นมีอุบัติเหตุก็คือรัชดาภิเษกขาเข้า
อืม
ทางขึ้นอุโมงค์รัชโยธินนี่ชนกัน4 คัน
นี่ไง ฮะ
แล้วก็ต้องใช้รถยกเข้ามาดำเนินการเคลื่อนย้ายคันหนึ่งนะฮะก็เคลื่อนย้ายไปหมดแล้ว
ครับ อืม
นะแล้วก็ล่าสุดก็คือ จากรัชดาลาดพร้าวมาทางรัชโยธินก็คือรัชดาภิเษกฝั่งขาออกนะครับ
อืม อืม
เห็นบอกเลยจากด้านหน้าสำนักงานอัยการสูงสุดมาเล็กน้อย
ครับ
ท่อประปาแตกแล้วก็เริ่มมีน้ำท่วมขังขึ้นผิวการจราจร
นี่ไง เออ อะไรก็ไม่รู้ไง
นะข้อมูลล่าสุดที่แจ้งเข้ามาเมื่อครู่นี้เองนะฮะ
อะ ฮะ
ตอนนี้การเดินทางโดยรอบแยกรัชโยธินก็เลยมีปัญหานะครับอย่าง ฝั่งของรัชดาภิเษกขาออกที่มาจากด้านหน้าสำนักงานอัยการสูงสุดจะวิ่งไปลงมงรัชโยธินรัชวิภาประชานุกูลแน่นถึงแยกวงสว่าง
ครับ ครับ
กับการรัชดาภิเษก ขาเข้าก็แน่นถึงรัชโยธินส่วนท้ายแถวนี้ยังสะสมอยู่กลางสะพานพระราม7นะครับแล้วก็พหลโยธินฝั่งขาออก
ครับ
จากรัชโยธินไปเสนาไปเกษตรก็มีท้ายแถวสะสมอยู่ที่5แยกลาดพร้าวครับ
วันนี้วันครู
อืม
ก็ไม่ได้เป็นวันหยุดราชการ
ครับผม
ไม่ได้เป็นวันหยุดโรงเรียน แต่บางโรงเรียนก็เขาก็หยุดกันอะเนาะ
ใช่ครับ หยุด
แต่ถามว่ามีผลกับการจราจรแบบดูโล่งขึ้นไหมอะไรไม่ได้เลยก็ หนึบหนับเหมือนเดิม
ไม่ค่อยคล่องไปเท่าไหร่เนาะถ้าดูแล้วนะฮะ
อา วันครูเขาจัดไหมไม่ใช่วันไหว้ครูใช่ไหมวันไหว้ครูก็อีกวัน ไม่ได้เรียนมานานแล้วไงลืม
ใช่เลยก็ลืมๆนะไม่รู้วันเดียวหรือเปล่านะ
อืม ครับคงไม่น่าจะนะวันครูกับวันไหว้ครู
<chuckles> ครับ
น่าจะคนละวันนะอา
นั่นแหละก็อย่างที่คุณบอกไปแหละมันก็ไม่ได้คล่องไปเท่าไหร่สำหรับการเดินทางนะฮะ
ใช่ๆ
ก็ยังมีปัญหาอยู่อย่างฝั่งของงามวงศ์วานก็แน่นทั้งสองด้านเลย
ครับ
นะเกษตรแครายไปเกษตรเคลื่อนตัวตามกันได้ช้านะครับ
อืม ครับ
ส่วนแจ้งวัฒนะฝั่งขาออกจากวงเวียนบางเขนผ่าน ราชภัฏพระนครนะก็ย้ำนิดหนึ่งที่มีการ
ครับ
ปิดเบี่ยงการจราจรแถวด้านหน้าโรงเรียนสาธิตมัธยม
อ๋อ
โรงเรียนมัธยมสาธิตวัดพระศรีมหาธาตุบางเขน
ครับ
นะก็ทำงานถึง 31 มกราคม
ครับ
นะตรงนี้จะผ่านได้ก็คือ2ช่องจราจรช่องทางด้านซ้ายนี่เสียไป1ช่องทาง
อา
นะก็จะมีปัญหาหลังจากลงมาจากสะพานข้ามวงเวียนบางเขนแล้วก็รามอินทราขาเข้าก็มีท้ายอยู่ฝั่งตรงข้ามเซ็นทรัลพลาซ่ารามอินทราครับ
ครับ แล้วก็ทางสน.บางเขนมีจุดหนึ่งนะอะไรนะเขาทำอะไร
เนี่ยแหละ เนี่ยตรง อ๋อตรงนี้ถนนเทพรักษ์ใช่ไหม
สน.บางเขน
ครับผม
แจ้งประชาสัมพันธ์ต่อเนื่อง
นั่นแหละก็มีการเนี่ยแหละปิดเบี่ยงการจราจรก็ปรับปรุงโครงสร้างสะพานข้ามคลองลำผักชี
ครับ
นะแล้วก็ผิวการจราจรถนนเทพรักษ์นะฮะฝั่งที่จะมุ่งหน้ามาทางสะพานใหม่นี่แหละ
ครับ
นะก็ปิดการจราจร2ช่องทางเลยนะตลอด 24 ชั่วโมงแล้วก็รถวิ่งได้เนี่ย2ช่องทางนะฮะ
อืม ครับ อืม
ก็ระยะเวลาดำเนินการประมาณ180วันนะฮะ
180วันเหรอถึง10มีนา
ครับผม
คือจริงๆมันทั้งสองฝั่งนะ
ครับใช่ไหม
ไม่ใช่แค่ฝั่งจะไปสะพานใหม่อย่างเดียวนะฝั่งจากสะพานใหม่จะไปทาง
วัชรพลไปสุขาภิบาล5ก็เหมือนกันใช่ไหมฮะ
อ่านั่นแหละก็มีทำอะไรของเขาซ่อมถนนอะไรประมาณเนี้ยก็มีเหมือนกัน
ใช่แต่ดูวันนี้ตอนนี้ก็ยังไม่มีปัญหานะยังเคลื่อนตัวได้ดีอยู่นะครับ
อาเหรอครับงานเกษตรแฟร์ต้นเดือนหน้ามาแล้วแวบๆนะครับก็มีแจ้งเข้ามาวันที่2-10กุมภาพันธ์
ครับผม
9วันที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน ก็คนเยอะแหละพอเริ่มจะเอาเวลาประมาณอย่างงี้นะเนี่ยประมาณสัก5โมงไปแล้ว6โมง ทุ่มหนึ่งมืดๆโอ้คนเต็มไปหมดเลย
<chuckles> ไปหาเลยนะไอ้เคปิ้ง
เคปงเคปิ้งอะไรว่ามา
ก็อย่างเมื่อวานที่เราคุยกันเนี่ย
อา
หลังจากวันเด็กไปแล้วจะมีอะไรงานอะไรที่เป็นผลกระทบต่อการจราจรก็เราลืมงานเกษตรแฟร์ไปเลยนะ
อะฮะ ใช
ใช่ไหมฮะก็งานเกษตรแฟร์ก่อนตรุษจีน
่ อืม
นะฮะ
ก็นี่แหละแจ้งให้ทราบก่อน
ครับผม
ว่าส่วนใหญ่เขาก็คือในนั้นไม่มีที่จะให้จอดอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
ถูกต้องฮะ
ก็รถไฟฟ้า
รถไฟฟ้านี่แหละนะครับ
ลงมาปึ้งโอเคได้ได้อะก็ร้านคงร้านค้ากันก็มาเนี่ยนิสิตก็เอาของมาขายกันด้วยแล้วก็มีร้านค้าจากข้างนอกเขาก็มาด้วยอะไรประมาณเนี้ย
ใช่ครับผมนะฮะ
ครับ ครับ สิ จะมาอื้ออ้าอะไรล่ะ
<chuckles> เดี๋ยวดูโดยรอบอนุสาวรีย์ชัย
ครับ
ตอนนี้ฝั่งของพหลโยธินเมื่อสักครู่ก่อนเข้าช่วงจอดจุดแจมเจ้าหน้าที่เขาไปตรวจสอบนะครับจากวงเวียนอนุสาวรีย์ชัยผ่านสนามเป้าไปทางอารีสัมพันธ์การจราจรหนาแน่นนะครับ
ครับ ครับ
ก็เร่งให้พื้นที่ของสน.บางซื่อนะแล้วก็พื้นที่ของสน.พญาไทเร่งระบายนะครับ
ครับ
ยังแน่นอยู่ท้ายแถวยังอยู่ตรงอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ
อืม ครับ
อีกหนึ่งจุดนี้เป็นข้อมูลจาก ผู้ใช้เส้นทางผ่านแฟนเพจเข้ามาก็คือศรีอยุธยาที่จะไปทางโรงพยาบาลสงฆ์แยกพญาไท
ครับ อา
มักกะสันการจราจรหนาแน่นนะครับมีท้ายอยู่ตรงด้านหน้าพระตำหนักจิตรลดารโหฐานครับ
อืม เนี่ยเสียงไม่ค่อยดียังไออยู่นะเนี่ย
<chuckles> โอ้ยังไม่หายอีกเหรอโอ้เป็นหลายวันนะคุณเนี่ย
จริง ไอ้นู่นเนี่ยนะพูดเนี่ยเสียงไม่ค่อยเนี่ยไม่ค่อยมีไงจะไออย่างเงี้ยไงเออบอกไปก็ไม่ค่อยเชื่อกัน
อืม อืม
หาเป็นการแสดงก็พูดกันไป
เห็นเป็นการละคร
มอเตอร์เวย์หน่อยครับตั้งแต่บ่ายโมงที่ผ่านมากลมๆนะฮะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมมอเตอร์เวย์จากชลบุรีมุ่งหน้ามากทม
ครับ อืม
กม. 48+500 ประมาณไหน
ครับ ก่อนขึ้นสะพานข้ามคลองบางเอ๊ยก่อนขึ้นสะพานบางปะกง
อืม
นะฮะ
ครับ
นั่นแหละก็มี
มีรถนะครับก็คือรถเครนก่อสร้างสะพานคู่ขนานซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับในช่องทางมอเตอร์เวย์เลยเขาอยู่คู่ขนานใช่ไหมแล้วก็ไปอะไรที่อย่างเนี่ยไปทำอะไรนะ
อืม
อ่ะ เขาเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเดี๋ยวก่อน คุณไม่รู้เรื่องแล้ว
<chuckles> เหมือนมันอาจจะแบบเขาเรียกอะไรนะมันเอนลงมา
มันเอนมาเครนใช่ไหมมันเอนลงมา
ใช่ๆเครนมันเอนลงมา
ทางฝั่งของมอเตอร์เวย์
ใช่ๆแล้วก็มากีดขวางก็คือเหมือนมาพาดไว้อยู่ต
อืม
รงราวของเนี่ยบนถนนน่ะนะครับ
ครับ
แล้วก็ทำให้ต้องปิดการจราจรเป็นช่องทาง
เอางี้มอเตอร์เวย์ฝั่งที่มาจากชลบุรีมุ่งหน้าเข้ากทมกม. 48+500 นะฮะก่อนจะขึ้นสะพานคู่ขนานข้ามแม่น้ำบางปะกง
ครับ อืม
เครนมันล้มลงมาพาดอยู่เลนด้านซ้ายมันไม่ได้มาพาดบนถนนนะแต่มันเอนมาเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องปิดการจราจร1เลนด้านซ้ายซึ่งยังไม่แน่ใจว่าเขาจะดำเนินการอะไรกันยังไงไม่รู้แต่ตอนนี้ก็ยังคงอยู่เหมือนเดิม
ใช่ครับ อืมๆนั่นแหละ ครับ ถูกต้องนะครับ ยังอยู่เหมือนเดิม
ท้ายยามไหมคุณจิตวิสุทธิ์
อืมก่อนหน้านั้นที่ศูนย์น้ำข่าวเพิ่มเติมเข้ามา2กิโลเมตรถ้าดูตอนนี้ก็ประมาณ2-3กิโลเมตรประมาณนั้นอยู่
ประมาณนี้เหรอ
ใช่3กิโลเมตรอะนะครับ
เหรออ๋อ
อืม
โอเคฮะเอาคร่าวๆเพราะว่าเราขออนุญาตเน้นเรื่องการจราจรแต่มีเรื่องดีๆก็ต้องฝากเล่าสู่กันฟังกันหน่อย
ได้ครับ
วันนี้หรือเมื่อคืนนะเมื่อคืนหรือวันนี้
เมื่อ
เมื่อคืนใช่ไหมฮะ
คืนโชเฟอร์มาเมื่อคืนช่วงประมาณสัก3ทุ่ม4ทุ่ม
เหรอพี่สมหมายประชุมคุณพี่โชเฟอร์แท็กซี่นะครับ
นะครับ
เก็บเงินของผู้โดยสารชาวต่างชาติได้
อืม
รวมเป็นเงินมีทั้งของอะไรอะ US ดอลลาร์
ครับ
แล้วก็เงินบาทด้วยเอาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยแสนกว่าบาท
อืม อืม
เห็นตกอกตกใจไง
อา
ใช่ไหมก็รีบทำยังไงโทรหาสวพ91เราเลย
อืมๆ
แล้วพี่เขาก็ขับรถมาเลยเอา
อื ม
ของมานับกันเห็น
ใช่ๆนะครับ
เป็นของชาวต่างชาติคือแล้วในนั้นก็มีเอกสารนะฮะแต่เราก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะพวกเขาไม่ได้ไปแจ้งความเลยใช่ไหม
อืม อืม
สำหรับชาวต่างชาติชาวมองโกเลีย
ใช่ครับ
คือเป็นชาวต่างชาติสามีภรรยาสูงวัยทั้งคู่แล้วก็มาเมืองไทยบ่อยครั้งเพราะว่ามารักษาตัวก็คือมาเที่ยวด้วยแหละเอาง่ายๆ
อืม อืมๆ
แล้วเขาก็วันนี้เราก็ได้มีการส่งคืนกันเรียบร้อยเขาก็ประทับใจมากโอ้โหคือเขามั่นใจว่าเขาจะได้คืน
โอ้ ครับผม โอ้นะครับ
หมายถึงชาวต่างชาติ
อืมๆ
เขามั่นใจว่าเขาจะได้คืนเพราะว่าเขาเชื่อมั่นในคนไทย
อืม
แล้วพอได้คืนก็ดีใจมากว่าโอ้โห
ครับผม
อะไรเงี้ยก็ประมาณ
เห็นชาวต่างชาติที่เป็นผู้หญิงสูงอายุหน่อยใช่ไหมไปหอมแก้มคุณโชเฟอร์เลยนะ
ใช่ หอมแล้วหอมอีกกอดแล้วกอดอีกเลย
เออรักมากเลยนะอืม
เออกอดแล้วกอดอีกหอมแล้วหอมอีกเลย
ครับ
นะครับคือชาวต่างชาติเนี่ยเขาไม่สะดวกมันก็ไม่แปลกเขาไม่สะดวกที่จะเข้ามาที่บ้านสวพก็ไม่แปลกเอาอยู่ดีๆจะให้เงินฉันก็หายแล้วจะให้ฉันไปไหนอะ
อืม ครับ เออนะ
ใช่ไหมฉันก็ไม่รู้เอามาหาฉันดีกว่าไหม
อืม
ใช่ไหมทางพี่
ใช่ครับผม
สมหมายประคุณชุมขออภัยประชุมคุณ
ครับผม
พี่ก็บอกไม่เป็นไรผมยินดีเดี๋ยวผมเดินทางไปที่โรงแรมย่านสุขุมวิทก็แล้วกันก็ขับรถไปกันเลยพร้อมกับทีมงาน
ขับรถไปเลยนะอืม ใช่ครับ อืม ไปกับ ผู้สื่อข่าวเราด้วยนะแหมเกาะติดเลยนะ
อือฮึ ไปพร้อมกับทีมงานเราก็ไปส่งคืนให้เขาที่นั่นสัมภาษณ์กันก็เขาก็ดีอกดีใจ
อืม ครับ
ก็ต้องบอกว่าเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่ง เรื่องที่ทำให้ ประเทศของเรามีชื่อเสียง
ใช่ครับผม
จริงๆนะ
อีกหนึ่งคนดีนะฮะ
อย่างคุณเจอไม่เก็บเก็บมาไม่เก็บเก็บมาแล้วไม่คืนอย่างเงี้ยเนี่ยคุณทำให้ประเทศเราเนี่ยเสียชื่อเสียงนะ
ใครจะไม่คืนไม่คืนก็โดนจับสิ
อันนี้ยกตัวอย่าง
ใช่ไหมยกตัวอย่าง
ยกตัวอย่าง
ไม่เชื่อด้วยนะคุณนี่แต่ละครเก่งๆอยู่ด้วย
ใช่ไหม ยกตัวอย่าง แต่ถ้าอย่างพี่สมหมายประชุมคุณเนี่ยเจ็บปุ๊บคืน
อืม คืนเลย
เขาก็ต้องแน่ผมเชื่อเลยร้อยทั้งร้อยยังไงกลับไปเขาก็ต้องเล่าให้
อืม
คนไทยใจดีคนไทย ซื่อสัตย์อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ถ้าคุณเก็บแล้วคุณไม่คืนเนี่ยเสียชื่อเสียง
แฮปแฮปเอาไปเลย <chuckles> ไม่ดีไม่ดีคืนดีกว่านะครับ
ถูก ไม่ดีไม่ดีใช่ไม่ดีไม่ดีแน่นอนฝรั่งบอกไม่ดีไม่ดีอย่างนี้ไม่ดี
อืม นะหน้าผากขึ้นมาโอ้โฮนี่หอมเลยนะ
อืม
อืมน่ารักจริงๆนะครับ
ก็คือเอางี้ชีวิตทั้งชีวิตอ่ะ ไม่ใช่ชีวิตอยู่ในกระเป๋านะหมายถึงเอกสารต่างๆทั้งหมดเลยเนี่ยทั้ง ID card ทั้งพาสปอร์ตอะไรทั้งหมดมันอยู่ในกระเป๋าหมดเลย
อะฮะ อืม นะครับไม่ได้คืนนี่วุ่นวายเลยนะ
เงินอีกโอ้โหจะไปทำอ่ะบัตรเครดิตโอ้อยู่ในกระเป๋าทั้งหมดเอาบอกโอ้คนไทยใจดี
อืม
ผมก็พูดภาษามองโกเลียไม่เป็นด้วยแต่แปลว่าน่าจะประมาณนี้แหละ
<chuckles> นี่นะทีมงานเราก็ยิ้มแป้นเลยนะมีความสุขไปด้วยเลยนะครับ
ทีมงานก็แป้นแลนเกิน
<chuckles> ยิ้มเกิน
บก
ยิ้มเกินเจ้าของอีก
บกข่าวดีใจยิ่งกว่าเจ้าของอีกบกข่าวแล้วคุณรัชนกนะครับ
อืม
อ่ะสลับกับการเดินทางคุณจิตวิสุทธิ์
เดี๋ยวผมดูภาพรวมบนทางด่วนให้นะครับตอนนี้การเดินทางทั้งทางพิเศษเฉลิมมหานครนะที่ขึ้นมาจากดินแดงแล้วก็วิ่งเข้าไปต่างระดับท่าเรือโค้งอนรงค์ก็มีท้ายอยู่ตรงเนินเพลินจิตนะครับกลับกันก็จะแน่นช่วงพระราม4ที่มีการปิดเบี่ยงการจราจรไปนะครับไหลทางด้วยนะครับแล้วก็ท้ายแถวก็สะสมอยู่ตรงทางโค้งมกรุงเทพนะครับด่วนดาวคะนองที่ขึ้นมาจากสะพานพระราม9แล้วก็วิ่งเข้าต่างระดับท่าเรือมีท้ายอยู่ตรงหน้าด่านเลียบแม่น้ำนะครับแล้วก็
ครับ อืม
ฝั่งขาออกจากบางโคล่
อารมณ์ดีแบบได้ฟังเรื่องนี้เดี๋ยวอารมณ์ดีใช่ไหมอ๋อเหรอ
นะ ใช่ใช่ลมดี <chuckles> คิดถึงหน้าผู้สื่อข่าว
โอ้โหแป้นแลนเลยนะ
<chuckles> นะก็จะมีปัญหาตอนนี้เนี่ยประมาณ2ช่วง
ครับ
บางโคล่ขึ้นสะพานพระราม9ช่วงหนึ่งแล้วก็ก่อนลงพระราม2มีท้ายแถวสะสมแต่เล็กน้อยเท่านั้นนะฮะ
โอเคคุณเฮียตีทักทายกันมาทาง Facebook นะฮะคุณสมชาติส่งดาวมาให้10ดวง
โอ้ขอบคุณครับ
โอ้เราห่างหายเรื่องดาวไปเยอะเลยนะ
ใช่ไม่ได้มานานเลยนะขอบคุณครับผม
ขอบคุณมากๆคุณเฉินหลงก็ทักทายคุณคนตาคลี
ครับ
นะครับวันนี้ตอนเที่ยงรับลุงแถวเกษตรไปบางโฉลง
อืม
ไม่ขึ้นด่วนครับ
ครับ
พอถึงปุ๊บลุงเขาก็เปิดประตูบอกว่าไม่ ไม่ตังจ่าย
ไม่จ่ายตังค์เงี้ยเหรอ
อ๋อไม่จ่ายตังค์ใช่
อืม
ฮะเหรอ
โอ้โฮ400 กว่าบาทเลยนะ
415 บาท คุณคนตาคลีบอกเซ็งเป็ดเลยเซ็งเป็ดสิครับ ก็
โอ้โฮนะ
415 บาทอ่ะ
เยอะเลยนะอืม
โอ้โหเยอะสิเสียเวลาด้วยอ่ะเสียค่าแก๊สอีกใช่ไหมโธ่ไม่น่าทำกันเลยลุง
อืม
นะฮะไม่ดีไม่ดีอันนี้ไม่ดี อันนี้ไม่ดี ครูพัฒน์บอกว่าน้องฟ้า
ครับ
เอาราคาทับทิมสยามมาเปิดเผยเดือนหน้ากะจะสั่งมาให้สวพสัก20ลูกแพงขนาดนั้นจะมีใครกล้ากินไหมเนี่ย น้องฟ้าน้องฟ้า
อืมนะครับ น้องฟ้าใช่ไหม
ชั่วโมงที่แล้วคุยกันกับน้องฟ้าน้องฟ้าเป็นดีเจที่สวพนครศรีธรรมราช
ครับผม
FM 91.5 ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิด
อืม
91.5 ใช่ไหมก็มาพูดถึงเรื่องของเนี่ย ส้มโอทับทิมสยามก็ถือว่าเป็นของ
อืม ของดีของขึ้นชื่อใช่ไหมอืม
ดี ใช่อีกหนึ่งอย่างที่
ครับ
จังหวัดนครศรีธรรมราชครูพัฒน์ก็เคยซื้อมาฝากเรา
ครับ อืม
ก็ต้องขอบคุณมาก
ครับผม
ผมได้แค่ชิ้นหนึ่ง ที่เหลือคุณจิตวิสุทธิ์จริงๆอันนี้จริงๆอันนี้ไม่ได้มาการแสดงทั้งหมดเลยที่เหลือคุณจิตวิสุทธิ์เลย
อืม ก็แบ่งกันกิน
ไม่รู้ไม่อันนี้ไม่ดีไม่ดี
นะครับ
อันนี้ไม่ดี <laughs>
แบ่งกันกินทั้งรอบนี่แหละขอบคุณครูพัฒน์ด้วยนะครับ
คุณตาเล็กบอกว่าดูอยู่ที่อำเภอท่าฉางสุราษฎร์ครับขอบคุณมากๆคุณตาเล็ก
อืม ครับผมขอบคุณครับ
แฟนรายการจริงๆนะฮะทั้งหนูนาในชีก็ผมก็ได้ยินว่าคุณตาเล็กก็ฟังอยู่เหมือนกัน
ใช่ครับ อืม ดูอยู่ที่สุราษฎร์นะครับ
คุณฤทธิ์ณรงค์สวัสดีครับคุณสรันทักทายกันมาสวัสดีคุณตั้มคุณเจน
ครับผม สวัสดีครับคุณสรันครับ
กดไลค์กดแชร์ให้เรียบร้อยติดตามฟังในช่วงเย็นแล้วก็ถามทางมา
ถามทางเลยนะบางพลัดพระราม7ดีนะแต่พระราม7ลงไปแล้วเนี่ยฝั่งพระนครเนี่ยก็แน่นนะครับอย่างที่รายงานไปก่อนหน้านั้นรัชดาภิเษกขาเข้าที่จะไปขึ้นรัชวิภาก็มีท้ายอยู่ฝั่งตรงข้ามวัดเสาหินนะครับ
ครับ อืม ครับ ครับ
แล้วก็พิบูลสงครามก็แน่นออกไปทางแยกสะพานพระราม5นะครับ
คุณสมชาติส่งดาวมาอีก10ดวง
โอ้โฮนะเป็น 20ดวงแล้วนะ
ให้เป็นกำลังใจให้นะครับ
อืม ครับ
คุณบอมบอกว่าเมื่อเช้าพี่ตุ้มบอกว่า10โมงเข้าไป เดี๋ยวก่อนเช้าไปสำหรับดีเจตั้มจริงไหมครับ ไอ โธ่ จริงๆนัดเอาไว้แล้วผมกะว่าผมจะมาประมาณ10โมงนี่แหละ
อืม
แต่ตื่นมาปุ๊บโอ้โห
ไม่ได้เลยใช่ไหมร่างกายมันไม่ไหวนะ
คอมันเหมือนมีเม็ดเต็มเลยไงมันก็ไอไง
อืม อืม
เมื่อวานก็มีคุณผู้ชมท่านหนึ่งจำชื่อไม่ได้ขออภัยบอกวันศุกร์ไม่เห็นได้ยินเสียงไอสักแอะเลย วันเสาร์บอกไอ
แต่ว่าแฟนคลับตัวจริงนะติดตามหมดเลยนะอาการ
จริงๆพูดไปก็ไม่เชื่อ คุณณรงค์บอกว่าถ้าเป็นเงินพี่วิรยุทธ์ผมจะเงียบกริบเลยครับ
อืม
ไม่ดีไม่ดีอันนี้ไม่ดี
อย่าทำอย่าทำ
ไม่ดีไม่ดี นะแล้วก็คุณกิติศักดิ์พหลโยธินช่วงซอยสายหยุด
อืม นะฮะ
3ขบวนสีสวยสดเหลืองขาวชมพูเลยนะ
อืม
ฝั่งกลับกัน วิ่งสวนอีกขบวนสีเขียวแมงทับทิมจ้าที่กล่าวมานี้10ล้อล้วนๆทั้งสองฝั่งเลย
ซอยสายอยู่แถวสะพานใหม่แถวอะไรเนี่ยนะอืม
ทีมงานบอกน้องบอกว่าวันเสาร์มีหลายท่านถามถึงผม ผมต้องขออภัยจริงๆนัดไว้แล้วมาไม่ได้
อืม นะฮะ
ไม่ดีไม่ดี อันนี้ไม่ดี คุณทศพลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณเชฟคุงบอกว่าติดถึงเพลงรัก10ล้ออ๋อคิดถึงเพลงรัก10ล้อต้องรอ10โมงใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องรอแล้วครับ4โมงเย็นปุ๊บมาปั๊บเลยจริงจริงจริง
วิ่งตลอดเลยใช่ไหม
แล้วเมื่อคืนผมก็เจอนะ
อืม
เดินทางเนี่ยเกษตรไปวงเวียนบางเขนเนี่ยมาเลยตีออกมาแล้วไม่ดีมาฟึ้ง10ล้อไม่พออีกสักพักหนึ่งรถพ่วงเลย
อืม
คือมันงงมายังไงแล้วเขาก็ขับรถมานะไม่ใช่มาเขาก็ขับของเขามานี่แหละคุณแท็กซี่ไส้บอกวันนี้วันครูนะครับพี่ตั้ม การละครต้องไหว้ครูนะครับเดี๋ยวฝีมือตก
<chuckles>
คุณอภิชาติทาง YouTube บอกรอสดแล้วก็คุณพงศกรสวัสดีครับคุณตั้ม5วันตั้มการละคร
โอ้โฮ <chuckles>
คุณเจนจันลาแล้วก็คุณเจนเซเว่นเดย์ด้วย
<chuckles>
มากันให้ครบเลย
มากันลืมล่ำเลย
ดูอากาศกันหน่อยดูมันจะเย็นไหมเนี่ย คือไม่น่าแล้วมั้งผมว่าจากนี้มกรากุมภามีนาต่อเข้าร้อนไปเลยมั้งเนี่ยคืออย่างที่คุยไว้ว่าเมื่อต้นสัปดาห์หน้าไม่ใช่เมื่อต้นสัปดาห์หน้า
มันไม่น่าจะมีโอกาสแล้วนะ ครับ
อุณหภูมิจะลงนิดหน่อย
อืม
นะครับเพราะว่าความกดอากาศจากจีนเขาจะมาอีกระลอกหนึ่งแต่ผมไม่แน่ใจว่าแต่ก็อีกนะอีกตั้งหลายวันนะใช่ไหม
อืม ใช่ครับ
วันนี้ก็ค่อนข้างร้อนนะ ภาคเหนือฝน 10% ของพื้นที่อุณหภูมิสูงสุด34องศาแต่ยอดดอยยังได้นะ
ครับ
7-14 องศาเซลเซียสนะครับภาคตะวันออกฝนไม่มีลมแรงครับอุณหภูมิสูงสุด33ยอดภู 12-15 องศา ภาคกลางลมแรง34องศาภาคตะวันออกลมแรง35องศาขอไปที่อุณหภูมิสูงสุด
ครับ
ภาคใต้อ่าวไทยฝน 40% อุณหภูมิ33อันดามันฝน 20% อุณหภูมิ35กรุงเทพ34องศาลงมานิดหนึ่งอย่างที่บอกไว้
อืม นิดเดียวนะครับ
นิดเดียว
อะฮะ
ทาง TikTok คุณเตตาบอกว่าเสียงใสจางไม่บอกไม่รู้นะว่าไม่สบาย หยอกๆแล้วก็ คนหัวใจหล่อสวัสดีครับ
นี่เกือบ 99% ยังไม่เชื่อเลยนะ <chuckles>
ทีมงานยังไม่เชื่อเลยเมื่อวานเปิดประตูเข้ามาก็ยังไม่ค่อยเชื่อกันเลย ที่บ้านผมก็ไม่เชื่อนะว่าผมไม่สบาย
เหรอ <chuckles> ที่บ้านยังไม่เชื่อเลยนะคุณเนี่ย
หยอก
เออ
พูดไป
อะฮะ
สลับกับการเดินทางครับ
อะเดี๋ยวดูสุขุมวิทขาออกไปพระโขนงอะนะครับก็รถหนาแน่นนะมีท้ายอยู่ตรงแยกอโศกสุขุมวิท
ครับ อืม ครับ
ส่วนพระราม4ขาออกเมืองไปขึ้นด่วนพระราม4บ่อนไก่ยังขยับได้ช้านะครับ
อือฮึ
ขาอยู่3ย่าน นะแล้วก็ช่วงแยกเกษมราษฎร์ซอยทางลัดสุขุมวิทนี่ก็รถเยอะนะแล้วก็อีกหนึ่งช่วงออกไปทางกล้วยน้ำไทยไปพระโขนง
อืม อือฮึ
ยาวเหมือนกันนะตอนเวลานี้นะครับมีท้ายอยู่ตรงหน้าธนาคารมาลีนนท์เลยนะ
อืม ครับ คุณจันทราทักทายกันมาคุณโกดังบอกลูกน้องกำนัน
ครับ
เต็มไปหมดเลยตอนนี้นะแถมยางบีบแตรลม
อืม
ไล่เราอีกด้วย
อื ม
วิ่งไม่รู้เวลาแล้วอะตอนเนี้ยรู้สึกงงมากเลยแต่ที่ส่งข่าวแจ้งมาเราก็ส่งข่าวเจ้าหน้าที่
ครับผม
ทุกครั้ง
ส่งให้หมดอะนะครับ
แต่ก็เจ้าหน้าที่ก็เข้าใจจะไปจอดตรงไหนจอดตรงไหนไปจอดไม่ได้ก็ต้องให้ปล่อยให้ไป
อืม อืม
คือโอเคแจกใบสั่ง
อืม
แล้วก็ลองไปต่อจะไปจอดยังไงอะ
ไปก่อนอืม ครับ
คุณสะอาดบอกว่าสวัสดีครับขึ้นทางด่วนพระราม4ไปเมกะบางนาอร่อยมากเพื่อนเยอะเลยเหรอเชิญนะคุณจิตวิสุทธิ์
อืมนะ เนี่ยแหละก็แน่นตั้งแต่พระราม4ขึ้นมาไปบางนาเนี่ย จะมีปัญหาตรงทางโค้งอนาลงค์นะเลยจากทางโค้งอนาลงค์ไปแล้วก็ไม่มีปัญหานะครับมาได้ดีครับแล้วก็วิ่งไปลงสำโรง
อืม ครับ
ลงบางนาตราดนะก็ยังเคลื่อนตัวได้ครับผม
คุณทศพรบอกวันเสาร์ไปงานวันเด็กที่สวพ คุณเจนกับณชิต
อืม
ได้เตี๋ยวไก่ ได้ ก๋วยเตี๋ยวคนละชามเลยครับไปแย่งเด็กกินเหรอคุณก็แย่งกันแทนที่ให้น้องๆ
อืม อ๋อครับ
คือเราก็พี่ๆก็เตรียมอาหารมาไม่น้อย
อืม
เราก็ติดต่อผู้ใหญ่ใจดีเรื่องของอาหารเรื่องของขนมมาไม่น้อยเอาเข้าจริงโอ้โหหมดเกลี้ยงเลยนะไม่พอด้วยใช่ไหม
นะ ไม่พอนะอืมไม่พอ
ก็ทีมงานเขาไปกินของเขาไง โถ แทนที่จะให้เด็กกิน
แต่ไม่พอเนี่ย
พี่นันเนี่ยพี่นันบอกพี่ไม่ได้ลองให้น้องๆกินเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเขารู้ไง
อืม ผู้ใหญ่ นะครับ
ไปกินไปชิม
ชิมจนอิ่มเลย
กินจนอิ่มเลยเหรอ
<chuckles>
คุณพัฒน์บอกสวัสดีวันครูครับมีใครกราบครูไหว้ครูคนแรกของตัวเองบ้างไหมครับผมซื้อดอกไม้มากราบไหว้แล้วครับแม่คือครูคนแรกของทุกคนใช่จริงๆ
ครับผม อืม อืม ครับผม
ก็เราก็ได้ทุกอย่างเรื่องของพฤติกรรม
เนี่ยนะจากพ่อจากแม่เนี่ยแหละใช่ไหมครับอืม
ใช่ไหมทำไมเดินถึงทำไมเดินเหมือนพ่อเลยล่ะ
อืม
เราซึมซับโดยที่ไม่รู้ตัว
ใช่ครับ
ใช่ไหม
อืม
ได้ข่าวว่าคุณแม่คุณมาด้วย
ใช่ๆ
น่ารักเชียวอ่ะวันเด็กใช่ไหมมาช่วยปิ้งขนมปัง
ใช่ก็มาช่วยเนี่ยแหละก็มาช่วยโรยนมนะ
ก็มีพี่สาวมาด้วย
ใช่ครับผม
น่ารักเชียวคุณแม่รู้ไหม
คืออะไร
รู้ไหม
รู้อะไร <chuckles> ไม่ใช่
ว่ามีลูกสาว2คน รู้ไหมอ่ะ
อะไรอย่ามากลบเกลื่อนความผิด <chuckles> อย่าเบี่ยงเบนประเด็น <chuckles>
อยู่สุขุมวิท15จะไปเข้าสารทางไหนดีครับจากคุณธีรลักษณ์
โอ้ สุขุมวิท15ไปเข้าสารเดี๋ยวขอดูนิดหนึ่งนะครับ
อะไรฮะเวลาน้อยนะฮะ
โอ้โฮนี่มากระชั้นชิดมาก <chuckles>
เวลาน้อยนะครับ
สุขุมวิท15เดี๋ยวแป๊บหนึ่งไปเข้าสาร
เอ๊ะคุณแม่คุณรู้ไหมว่ามีลูกสาว2คน
ฮะ
คุณแม่คุณรู้ไหม
ปกติไม่มีอะไรครับ
เหรอ
เวลาทำอะไรไม่ทันแล้วเดี๋ยวไปตอบให้หลังไมค์ <chuckles>
เขาจะไปตอนนี้แล้ว
สุขุมวิทต้อง สุขุมวิทรอบในยังมีปัญหาอยู่
อืม
นะอาจจะ ถ้าจะมาพระราม4ก็ไม่ดีเหมือนกันนะ
ค่ะ
อืม แน่นๆยังแน่นอยู่
ก็ไม่รู้ไปพูดลอยๆแล้วเหมือนจะให้เขาไปเองอ่ะ
ไม่รู้ เดี๋ยวผมไปหาคำตอบให้
ณชิต รบกวนณชิตช่วยไปตอบคอมเมนต์ของคุณธีรลักษณ์หน่อยนะครับคุณบุชยาบอกพี่ตุ้มถามหาใบรับรองแพทย์อยู่
ได้ครับ โอ้โฮ
ต้องหยุดวันเดียวจะไปหาใบรับรองแพทย์อะไรล่ะโธ่
เอาเต็มที่เลยนะ <chuckles>
นิดหน่อยเท่านั้นไม่ได้อะไรจตุรทิศเกิดอะไรขึ้นครับติดไปยังถนนศรีอยุธยาเลยขนาดแต่เลี้ยวมาดินแดงยังติดไปด้วยจากคุณโคสิตคุณจิตวิสุทธิ์
อืม ก่อนหน้านั้นก่อนเข้ามาเนี่ยเจ้าหน้าที่ตรวจสอบให้อยู่ก็มีปัญหารถที่จะเบี่ยงขึ้นทางด่วนทางพิเศษศรีรัชด้วยจะเยอะตรงนั้นก่อนแยกลงอโศกดินแดง
ครับ รถอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่รถอย่างเดียวนะเบื้องต้น
ไม่ได้มีรถไปจอดเสียเหมือนเมื่อวานนะ
ยังไม่มีตอนนี้ยังไม่มีครับผม
โอเค นี่คุณแท็กซี่ยาไส้มาตอบให้สุขุมวิท15
อาไปไหนดี
เข้าซอยออกซอยนานา เลี้ยวขวาขึ้นด่วนไปลงยมราชออกลานหลวงวงเวียนประชาธิปไตยก็ถึงข้าวสารแล้วครับเนี่ย
อืม อืมอืม โอ้นะครับโอ้โฮเป๊ะเลยนะ
อื้ออาอื้ออาอื้ออา
โอ้ตามนี้เลยนะคุณแท็กซี่ยาไส้เลย
นี่ไหมเนี่ยว่าสุขุมวิทนะฮะเมื่อกี้คุณอะไรนะฮะคุณธีรลักษณ์
นะ อา
สุขุมวิท15นะครับเข้าซอยออกซอยคือออกไปทางซอยนานาเลี้ยวขวาขึ้นด่วนไปลงยมราชครับแล้วก็ออกลานหลวงวงเวียนประชาธิปไตยถึงข้าวสารแล้วครับน่ารักมากเลยคุณแท็กซี่ยาไซ
อืม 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 ครับ อืมขอบคุณมากครับผมนะ
คุณฤทธิ์ณรงค์บอกว่าไม่กี่วันก่อนผมก็รับลูกค้ามองโกเลีย
ครับ
เขาเจอแมลงสาบตัวน้อยๆเขาก็ร้องกรี๊ดกรี๊ดเขาต้องประทับใจผมแน่เลยฮ่าฮ่าฮ่าอันนี้เขาต้องไปเล่าให้เพื่อนเขาฟัง
อืม เจอแมงสาบบนรถแท็กซี่อย่างงี้นะ
แน่นอน เขาเจอแมลงสาบในรถแท็กซี่หมดเวลาแล้วครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามแล้วก็ทุกคอมเมนต์ไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
FM91 Trafficpro เจาะจุดแจม by ตั้มวิรยุทธ์และเจนจิต